สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมก่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เผื่อผมลงคลิปจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับผมมีมาเสนออีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็น Honda CB 300F คันนี้คือว่าแต่งมาเยอะเหมือนกันครับผม แต่งมาเยอะเหมือนกันครับสวยมากครับคราวนี้เป็นสีเขียวอ่อน ดำ แถบดำครับผมเดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับคันนี้ สวยมากครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับผมดูจานเบรกก่อนเลยครับจานเบรกคือเนียนกิ๊บยังใหม่อยู่ครับผม ผ้าเบรกเหลือๆจานเบรกเครื่อง คือคันนี้แทบจะไม่มีตำหนิครับผมแทบจะไม่มีตำหนิ ท่านไหนอยากได้นะครับผมสอบถามผมเลยครับผมคันนี้ท่านไหนอยากได้จะสดจะผ่อนเรามาคุยกันครับ มีของแต่งมาพร้อมออกทริปก็ว่าได้ครับผมคันนี้ ท่านไหนอยากได้นะครับผมทักมาเลยครับผม หรือจะเข้ามาดูที่ร้านได้ครับคันนี้เป็นHonda CB 300F จะเข้ามาดูที่ร้านเชิญเลยครับผมร้านเป็น ไบไนช็อปนะครับ อยู่มหาชัยครับผม เดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับ คันนี้คือเกือบเดิมๆคือพวกท่อพวก เบรก คันเบรกคันคลัตช์คือเดิมๆหมดครับผมแต่งมากล่องมีกล่องหลังให้ด้วยโคตรใหญ่กล่องหลังโคตรใหญ่คันนี้สวย ครับผม สวยจริงๆครับผมเดี๋ยวผมพาดูนะครับ สวยมาก มีกล่องให้ด้วยครับ เรามาดูโซ่สเตอร์ โซ่คือใหม่ครับสเตอร์ยังใหม่อยู่ครับผม โคตรใหม่คันนี้บอกเลยครับมีแต่งไฟมาด้วยนะครับมีไฟ แต่งมาด้วย แต่งมาแล้วก็มีชิวแต่งมา กระเป๋าหลัง ครับผม ก็ มีที่จับโทรศัพท์ให้ด้วยครับผมคันนี้คือยางเหลือๆยางเหลือๆใช้ยาวๆคันนี้บอกเลยครับใช้ยาวๆลูกค้าท่านไหนอยากได้นะครับผมเอกสารในการจัดไฟแนนซ์ สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียวครับคันนี้ สวยมาก สวยจริงๆครับผม สอบถามเข้ามาเลยครับผมลูกค้าท่านไหนอยากได้ จานเบรกหลังพาเบรกเหลือๆครับโคตรเยอะเหลือเยอะเลยครับพร้อมออกทริปคันนี้บอกเลยสวยลูกค้าท่านไหนได้ไปนี้คุ้มสุดๆครับผมเรามาดูไมล์กันนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 27,000 ถือว่าไม่เยอะครับ 27,000 ผมถือว่าไม่เยอะขับไปยาวๆก่อนส่งลูกค้าทุกคันผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้ service ครบทุกอย่างรับประกันระบบไฟเครื่อง หรือขับ 1,000 กิโลหรือ 2 เดือนถ้ามีปัญหาเข้ามาหาที่ร้านได้ตลอดครับผมคันนี้สวยมาก สวยจริงๆครับผมเพิ่งเข้าใหม่ล่าสุดเลยครับผมลูกค้าท่านไหนอยากได้ทักด่วนเลยครับไม่ทันคนอื่นครับหายากครับหายาก สีสวย สวยมากครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ